สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพก โคลัมเบียนะครับผมรุ่นนี้รุ่นขายดีนะครับ เอส เอ เจ็ดสิบแปด มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ของเข้ามาใหม่นะครับผม พร้อมซองผ้าสองตัวล็อกนะครับตีนตุ๊กแกกับกระดุมนะครับผมด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้นะครับผม มีดพกโคลัมเบียนะครับ เอส เอ เจ็ดสิบแปด ยาวรวม สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ใบมีด เก้า ซี อาร์ นะครับผมแข็งแรงทนสนิมนะครับใบมีดปัดเงากระจกนะครับสองสีนะครับผม นี่นะครับผม นี่เห็นปากกาไหมครับผม นี่ครับปัดเงากระจกเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผมด้านบนนะครับผม ส่วนด้านล่างเป็นขุ่นนะครับผมตรงนี้เป็นขุ่นด้านบนปัดเงากระจกนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม ยาวรวม สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับทรงโบวี่นะครับใบมีด เจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับผม ใบมีด เก้า ซี อาร์ แข็งแรงทนสนิมนะครับผม ทรงสวยมากนะครับปลายแหลมนะครับผม ความยาวใบมีด เจ็ดจุดสาม นิ้วความกว้างใบมีด หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับสันหนา สี่ มิลนะครับปลาย slope สาม มิลนะครับผม สวยแข็งแรงแน่นอนนะครับผม กาดเป็นทองเหลืองนะครับขั้นนี่ครับสีแดงนะครับผมสวยงามนะครับด้ามจับไม้แท้นะครับ ยึดหมุดทองเหลืองสองตัวนะครับสันท้ายเป็นเลสนะครับปัดเงากระจกนะครับผม ขั้นสีแดงสวยงามแน่นอนนะครับผมเล่มนี้นะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแท้งนะครับด้ามจับซ้อร่องนิ้วสวยงามนะครับผมกาดทองเหลือง สวยแน่นอนนะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะมีของมาแค่สิบห้าเล่มหมดแล้วหมดเลยนะครับผมรอนานนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับมีดเปล่าๆนะครับรวมปอกสี่ร้อยสิบเก้ากรัมนะครับผม ค่อนค่อนข้างหนักนะครับเล่มใหญ่นะครับผมใบมีด เจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับสันหนาสี่มิล คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม นี่ครับ สินค้าพร้อมปอกแบบนี้นะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สะดวกทางไลน์มากที่สุดนะครับผม นี่ สวยแน่นอนนะครับรุ่น เอส เอ เจ็ดสิบแปด นะครับผม รุ่นนี้ขายดีมากนะครับทรงสวยเล่มใหญ่นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว พี่ๆท่านไหนชอบแบบนี้ก็ทักมาได้เลยครับกาดทองเหลืองนะครับหนักนะครับผมเล่มนี้บอกเลยนะครับเกือบเกือบสี่กรัมนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับผมใบมีดสองสีนะครับปัดเงากระจกนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆ แปลกๆใหม่ๆมีอีกเยอะนะครับผมเดี๋ยวของเข้ามาครับกำลังรออยู่นะครับผมเดี๋ยวลงคลิปให้ทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ